เราเห็นว่าพระองค์รักคริสตจักรรักเจ้าสาวประทานพระองค์เองเพื่อจะได้คริสตจักรที่บริสุทธิ์ความตายคือวิธีที่พระองค์จะทำให้เราบริสุทธิ์เพราะเจ้าบ่าวที่บริสุทธิ์ต้องการเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ครับ แต่เราอย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ว่าพระเยซูตายเพราะเราบริสุทธิ์อยู่แล้วสวยงามอยู่แล้วไม่ใช่ครับ พระเยซูไม่ได้ตายเพราะเราคู่ควรพระเยซูไม่ได้ตายเพราะ ผู้หญิงคนนี้สวยงามคริสตจักรสวยงามอยากได้ ไม่ครับ พระองค์ตายเพื่อทำให้เราบริสุทธิ์ พระเยซูตายเพื่อชำระเราให้สะอาดเลือดของพระเยซูนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ และเราต้องเข้าใจกันว่านี่เป็นกระบวนการนะครับณเวลานี้พี่น้องทุกคนที่เป็นหนึ่งในคริสตจักรของพระเยซูคริสต์หนึ่งที่เป็นหนึ่งในเจ้าสาวของพระคริสต์อยู่ในกระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเป็นผู้เชื่อนะครับเราได้เกิดใหม่แล้ว ได้กลับใจเชื่อแล้ว พระเจ้า บอกว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมตามสถานะเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว แต่เรายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราไม่ได้ เป็นอย่างที่ เอเฟซัสบทที่ห้าบอกในการดำเนินชีวิตของเรา ผมยังไม่ได้ปราศจากตำหนิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเรายังไม่ได้ปราศจากตำหนิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราจะได้เป็นในวันสุดท้าย ฉะนั้นนะครับณตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการ ซึ่งถ้าเรามองกระบวนการแห่งการถูกเปลี่ยนให้เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นจากแง่มุมของเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว เพราะว่าเราบอกได้ว่าการเติบโตในความบริสุทธิ์หรือในการเป็นเหมือนพระเยซูของเราคือการเตรียมพร้อมสำหรับวันแต่งงาน ซึ่งผมว่าไม่มีเจ้าสาวคนไหนนะครับที่ไม่เตรียมพร้อมสำหรับวันแต่งงาน และพระเยซูบอกว่าถ้าเรารักพระองค์เราก็จะเชื่อฟังพระองค์ ถ้าเจ้าสาวรัก เจ้าบ่าวคนนี้ ก็จะเชื่อฟังเจ้าบ่าวครับ แต่ทุกครั้งที่เราล้มลงก็มีเลือดของเจ้าบ่าว ที่จะคอยช่วยเราตลอดมีเจ้าบ่าวที่ทูลขอเพื่อเราบนสวรรค์ มันเป็นเรื่องที่สำคัญครับถ้าเรารักพระเยซูคริสต์ถ้าคริสตจักรรักเจ้าบ่าว เราก็จะต้องมีความกระตือรือร้นในการเติบโตให้เตรียมพร้อมสำหรับพระองค์ พระองค์จะกลับมาเมื่อไหร่เจ้าบ่าวจะกลับมาเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่เราสามารถเติมตัวเตรียมพร้อมเพื่อเจ้าบ่าวของคริสตจักร